พระพฤหัสย้ายตั้งแต่วันที่ สาม ตุลาถึง ยี่สิบสาม ธันวาคม ปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด จะเป็นยังไงกับคนเกิดลัคนากรกฎก็มาฟังกันดูนะครับ ก่อนที่เราจะมาเริ่มพยากรณ์นะครับ ก็ขอประชาสัมพันธ์หนังสือโหราศาสตร์ไทยนะครับ มีทั้งภาพพื้นฐานคำนวณพยากรณ์ เหมาะสำหรับศึกษาเรียนรู้ด้วยตัวเอง ศึกษาหาความรู้เพื่อดูดวงตัวเอง คนในบ้าน หรือจะศึกษาหาความรู้เพื่อทำอาชีพก็ได้ ในอนาคตนะครับ ผมจะทำคอร์สเกี่ยวกับหนังสือเล่มนี้โดยเฉพาะนะครับ ใครที่สนใจก็สามารถสั่งจองสั่งซื้อไว้ล่วงหน้าได้เลยนะครับ พระพฤหัสโคจรทับลัคนาคนกรกฎที่ผ่านมานะครับ พระพฤหัสโคจรอยู่ในเรือนวินาศ ซึ่งส่งผลให้คนกรกฎทำอะไรเนี่ยค่อนข้างที่จะลำบากเหนื่อย แล้วก็มีอุปสรรคค่อนข้างมากมายนะครับ ดาราบางคนหรือใครก็ตามแต่ที่เกิดลัคนานี้ก็มีปัญหาเหมือนกันหนักมากๆ เพราะฉะนั้นพอพระพฤหัสโคจรมาทับลัคนาชั่วคราวในช่วงสามเดือนนี้เป็นจังหวะที่เขาจะได้เริ่มต้นใหม่ มีโอกาสที่จะได้สิ่งดีๆเข้ามา คนอุปถัมภ์ คนให้ความรู้ คนให้แนวคิดดีๆ แนวทางไอเดียนะครับ แล้วก็จะเป็นสิ่งที่จะทำให้ต่อยอดในเรื่องของการทำมาหากินการทำมาอาชีพเนี่ยต่อไปนะครับ แต่ช่วงพฤศจิกากับธันวาอาจจะมีช่วงรู้สึกว่ามัน มันเหมือนแบบ กำลังใจหดหาย เพราะว่ามันพักองศา ทำให้ช่วงนั้นอาจจะมีความรู้สึกแบบใจไม่ค่อยนิ่ง ไม่ค่อยมีสติเท่าไหร่นะครับ เพราะฉะนั้นช่วงนั้นอย่าลืมเข้าวัดทำบุญ หรือหาโอกาสไปปฏิบัติธรรมเลยก็ดีนะครับ นี่ก็คือคนลัคนากรกฎครับ ถือว่ากำลังจะดีขึ้นนะครับ ใช้ช่วงนี้ให้ดีที่สุดนะครับ